และเป็นประจำนะคะสำหรับช่วงนี้พูดคุยกันกับคุณวรุษศิวะสริยานนท์กรรมการผู้จัดการสายงานวิจัยจากบล.เอเชียเวลท์จำกัดอยู่ในสายแล้วคุณวรุษสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณศิรินาถครับ
สัปดาห์ที่แล้วไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่คุณวรุษประเมินสัญญาณสัปดาห์นี้ไว้ยังไงบ้างคะปัจจัยที่จะส่งผลต่อภาพรวมการลงทุนเนี่ยสำคัญมีอะไรบ้างคะ
ครับสัปดาห์นี้นี่กลับมาผันผวนอีกนะครับ
ค่ะ
มีสิทธิ์ที่จะปรับลงด้วยเหมือนกันนะครับ มี4เรื่องที่สำคัญเลยก็คืออันที่1นี่เป็นบวกก็คือมีลุ้นนะครับว่า ธนาคารกลางของยุโรปนะครับ ECB ในวันพฤหัสที่จะมีการประชุมกำหนดนโยบายนั้นเนี่ย มีความเป็นไปได้สูงว่าจะขยายมาตรการ QE ของเขานะครับแล้วก็เผลอๆอาจจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอื่นๆออกมาอีกนะครับซึ่งอันนี้เป็นบวกแน่นอนสำหรับยุโรปนะครับเพียงแต่ว่ามาเผชิญกับ
ค่ะ
เรื่องเป็นปัจจัยที่เป็นลบจากจีนนะครับ ตลาดหุ้นจีนลงแรงมากเมื่อวันศุกร์นะเอาอีกแล้วนะครับ
ค่ะ
ทางการจีนมาจัดการเรื่อง margin lending หรือการปล่อยสินเชื่อ ให้นักลงทุนซื้อหุ้นที่มากเกินเกณฑ์ของทางการนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่ตลาดลงแรงคนก็กลัวแล้วก็เปิดมาวันนี้เนี่ยนะครับทุกคนก็ระมัดระวังว่ามันจะไปยังไงกันต่อนะครับสำหรับทางจีนแม้ว่าตลาดเปิดมาวันตอนนี้จะบวกกลับไปประมาณ3จุดในเซี่ยงไฮ้นะครับถ้าเซินเจิ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อีกเหตุการณ์หนึ่งที่ต้องรอดูก็คือตัวเลข non farm payroll หรือการว่าจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐในวันศุกร์นะครับ ถ้าออกมาดีหรือเหมือนคือคล้ายๆกับสัปดาห์เดือนก่อนๆเนี่ยนะครับ โอกาส ที่เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยซึ่งสูงตอนนี้อยู่แล้วก็ยิ่งสูงขึ้นในการประชุมคราวหน้าใน
ค่ะ
เดือนนี้แหละครับกลางเดือนนี้แหละครับ
ค่ะ
อีกอันที่สำคัญคือบ้านเราเองตัวเลขผลประกอบการไตรมาส
ค่ะ
3ของบริษัทจดทะเบียนปรากฏว่าออกมาโอ้โห แย่เลยนะครับติดลบลงไป
ค่ะ
87% นะครับ เหตุหลักๆมันมาจากผมคิดว่าน่าจะมาจากกลุ่มพลังงานนะครับที่มีการ อะไรล่ะรับรู้การขาดทุนจากบ่อน้ำมันของปตท.สผ.เป็นตัวหลักนะครับกับในกลุ่มเหล็กนะเพราะฉะนั้นโอกาสที่นักวิเคราะห์ทั้งหลายต้องปรับประมาณการสำหรับปีนี้ลงเป็นผลสุดท้ายเนี่ยลงเยอะกันเลยนะครับก็มีส่วนที่จะกดดันตลาดหุ้นด้วยเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
แต่ขณะเดียวกันนั้นเนี่ยก็จะมีบวกเข้ามาด้วยอีกอันหนึ่งก็คือว่าโอกาสที่นักลงทุนจะเข้าซื้อ
ค่ะ
RMF นะ LTF ในเนี่ยนะครับนับจากนี้ไป ก็ซื้อกันนะครับในช่วงที่หุ้นลงเพราะฉะนั้นตัวนี้อาจจะเข้ามา support ตลาดได้พอสมควรครับ
กรอบการเคลื่อนไหวสัปดาห์นี้เราประเมินไว้เท่าไหร่คะ
ครับเราประเมินระหว่าง 1,348 ถึง 1,374 นะครับก็จะเห็นว่าลดลงมาจากสัปดาห์ก่อนทั้งกระบี่เลยครับ
ค่ะ ค่ะแล้วในแง่มุมของ Trading Idea ล่ะคะตลาดผันผวนแบบนี้ยังคงมีหุ้นตัวไหนที่ยังคงน่าสนใจลงทุนอยู่ไหมคะ
ครับในระหว่างเวลาที่ ตลาดหุ้นหรือดัชนีกำลังน่าจะมีอยู่ในขาติดลบนะครับ ก็มีหุ้นที่สวนได้เหมือนกันนะครับเทคนิคอย่างเช่นแล้วก็แม้แต่ปัจจัยทางด้านพื้นฐานด้วยเหมือนกันก็คือเราเลือกวันนี้ให้หุ้นในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ก็คือหุ้น
ค่ะ
Hana Microelectronics นะครับ ซึ่งเราจะได้ประโยชน์จากการที่ค่าเงินบาทอ่อนค่าเมื่อเทียบกับ US ดอลลาร์และยิ่งชัดเจนขึ้นเรื่อยๆว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยแบบนี้เนี่ยค่าเงินบาทก็จะอ่อนค่าลงไปอีก ก็จะเป็นประโยชน์ต่อฮาน่านะครับ นอกจากนั้นฮาน่าเองก็ตอนนี้นี่ก็ขยายเรียกว่าเพิ่ม product mix ของตัวเองนะตัว product ใหม่ๆที่เข้ามานี่มันเป็น product ที่มีอัตรากำไรสูงหมดเลยนะครับ เป็นพวกที่ใช้ใน อุตสาหกรรมรถยนต์นะครับหรูหราในระดับสูงซึ่งต้องการ บรรดาเครื่องมือทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับที่เป็น automatic อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็เพราะนั้นมันก็จะมีอัตรากำไรสูง แต่อีกอันหนึ่งก็ในส่วนที่ใช้ใน เครื่องมือการแพทย์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็พวก micro display อะไรต่างๆนะแล้วก็ตัวบริษัทเองเนี่ยก็กำลังขยายไปที่เกาะกงเพื่อลดนะค่าจ้างแรงงานค่าจ้างแรงงานที่กัมพูชาถูกกว่าเราเยอะนะครับ เพราะฉะนั้น ก็คาดว่าอัตรากำไรของฮาน่าก็จะดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ สมาคมนักวิเคราะห์มองกันว่าตัวเลข consensus นะครับ มองว่าแม้กำไรปีนี้จะหดลงไปประมาณ 35% จากการที่ภาคคอมพิวเตอร์นะครับมันชะลอลงไปแต่ว่าก็มองว่าปีหน้านั้นกำไรจะกลับมาโตแรงนะครับ 22% นะครับ
ค่ะ
IAA นะให้ target price ของ HANA ที่ 37 บาท 4 สตางค์นะครับนี่เฉลี่ยนะราคาปิดเมื่อวันศุกร์ที่ 36.75 นะครับ แต่ในทางเทคนิคนั้นหลังจากที่ราคาปิดเหนือ 36 เมื่อวันศุกร์ได้เป็นสัปดาห์นะครับ
ค่ะ
เกิดสัญญาณซื้อในรายสัปดาห์ขึ้นมาแล้ว แข็งแกร่งขึ้นมาเสริมสัญญาณที่เป็นซื้อในรายวันไปก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นราคาหุ้นเนี่ยอยู่ในขาขึ้นนะครับ
ค่ะ
แล้วเรามองเป้าทางด้านเทคนิคไป 38 50 นะครับ
ค่ะได้ค่ะคุณวรุษวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับครับ
สวัสดีค่ะนั่นก็เป็นคำแนะนำจากคุณวรุษศิวะสุริยานนท์นะคะจากเอเชียเวลท์จำกัดค่ะ